สาดมาลูกนี้ แต่ว่ายังติดสีเหลืองนะครับนนท์ เปิดโชว์ลูกนี้ว่าไง ออกหลังครับสีแดงจะได้ตั้งเกิดขึ้นมา ถูกกันสูงให้นักพุทธ ผ่านนนท์ได้หรือเปล่าลูกนี้ กรรมการให้สีเหลืองครับ นนท์สัตว์กลับหลัง เปิดได้หมออิบทางด้านซ้าย หมออิบว่าไงครับโยกไปโยกมา สูงให้นนท์นนท์ถูกนุ่นสองทิปเปิดลูกนี้ไม่มีใครครับ ตอนนี้ สีเหลืองโหมบุกหนักครับสีแดงโต้กลับทันที ได้ไม่ได้ ยังติดอยู่ครับสีเหลืองก็ไม่ยอม หลุดได้ครับ ยังทันอยู่สีเหลือง
คุณผู้ชมครับข้างสนามตอนนี้กองเชียร์ทั้งสามสีของนักเรียนกำลังอุ่นเครื่องกำลังสตาร์ทนะครับว่าหันไปดูกองเชียร์บ้างนะอยากดูฟุตบอลเพลินๆเดี๋ยวเด็กบอกว่าเอ๊ะแล้วไม่มีใครดู
ที่อาจารย์มาเนี่ยแย่กว่านี้ก็ตอนนั้นอาจารย์มามันปิด
ผู้ปกครองสามสีไปเต้นได้ด้วยนะครับ
ยังอยู่ในการแข่งขันคู่แรกนะครับคู่พิเศษ
ท่านดูว่าต้องใช้กำลังหรือ
ระหว่างทีมอบต.
ความสามารถด้านใดบ้าง
เกาะลันตาใหญ่นะครับและก็ทีมโรงพยาบาลเกาะลันตา
ถ่ายเป็นวิดีโอเก็บไว้นะอาจารย์
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่1-0นะครับ
เดี๋ยวเขาจะให้เราไป
สีแดง สีแดงนำ สีเหลืองนำไป1นะครับ ทำประตูโดย